วันนี้มาแอ่วบ้านสวนนะเจ้า มาแอ่วหาปี้สาวเจ้า เปิ้นเยียะเล้าไก่ใหม่ มาผ่อนะเจ้า มาผ่อเล้าไก่ใหม่ เปิ้นแป๋งแบบง่ายๆ นะเจ้า โอ้ มาผ่อไว้นะเจ้า กะเดี๋ยวปี้จะเลี้ยงไก่ <laughs> จะเลี้ยงไก่เพิ่ม เป๋นไก่เมืองไก่หยังอีกอะ มาผ่อไว้อีกอะ มาผ่อตวยกั๋นนะเจ้า ใค่เลี้ยงอยู่นะเจ้า ใค่เลี้ยงไก่เมือง เลี้ยงไก่หยังอีกอะเพิ่ม ปกติปี้จะเลี้ยงไก่เมืองแบบเลี้ยงป่อยนะเจ้า บ่ อันนี้นะเจ้า เปิ้นแป๋งนี่ง่ายๆ นี่ อันนี้เปิ้นน่าจะต่อมาจากโรงเห็ดนะเจ้า โรงเพาะเห็ดเก่าเปิ้น แล้วเปิ้นก็แบบว่าเอานี่เนาะ เปิ้นฮ้องว่าหยัง เมทัลชีทเก่ามาไว้ตรงนี้ เอาตาข่าย เอาสแลมมาใส่ เอี้ยเนาะ อันนี้เป๋นไก่เมืองนะเจ้านี่ นี่ปะ อยู่ไหนอะเหรอ นี่ เป๋นเยียะแบบง่ายๆ จะอี้เลยนะเจ้านี่ อันนี้เป๋นไก่เมือง ใหญ่ห้องละ แต่ว่าอันนี้ก็เหลือน้อยเดียวแล้วนะเจ้า เลี้ยงกิ๋นตวย เลี้ยงขายตวย เหลือบ่นักละ ก็เดี๋ยวเฮาไปผ่อ มันจะมีโรงแหมโรงนึ่งอยู่ปู๊นนะเจ้า โอ้ มีกล้วยตวย นี่ แหมโรงจะอยู่ปู๊นนะเจ้า อันนี้ไถไว้ละเรียบร้อย อันนี้จะเอาไว้ลงปลูกข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะเจ้า นี่นะ เอาไว้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่ เลี้ยงหยังเอี้ยกะ อากาศดีดีนะเจ้า แมลงมา ละ ตอนก็ฮ้อนอยู่ แดดร่มลมตกอะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเล้าไก่เหมือนกั๋น แหมเล้านึ่ง แต่ลูกไก่บ่ได้เตื้อ ลูกไก่ก่ำลังสั่งอยู่ ได้คิวตี้ 7 <laughs> ต้องรอก่อน อันนี้จะเป๋นแหมโรงนึ่ง นี่จะเป๋นโรงไก่แหมโรงนึ่ง อันนี้เรียบร้อยละ ทำโรงเรือนรอ ทำโรงเรือนรอไก่ เสร็จเรียบร้อย โอ้ ใหญ่ขนาดเจ้า อันนี้ เอา อันนี้ลุงจะเอาไว้เลี้ยง 200 ตั๋วนะเจ้า ไก่นะ เนี่ย ปามาผ่ออันนี้นะ เตด โอ้ งามแต๊งามว่า เอาไปนี่ดีกว่า เอาไปต๋ำดีกว่า จะเติงก่อ มีจะเติงก่อ เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว บ่เติง จะตกใส่หัว เอาโล่ไม้ไปซิดีกว่าเนาะ เอาไม้ไปซิ เอาไม้ไปซิ เอาไม้ไปโต้ง เอาแก่นนี้ เอาแก่นเดียวก็เอาละ จะได้ก่อนะ จะได้กิ๋นก่อ อ๋อ ได้แล้ว โอ้ เยอะขนาดเลยเจ้าเนี่ย ดกๆ แก่นนั้นสุก ดอกมะละกอฮอลแลนด์นะเนี่ย โอ้ นี่ ก็เดี๋ยวปี้จะเอาไปต๋ำ มีดงกล้วยอยู่ปู๊นตวยนะเจ้า แต่บ่ไปละ มีดงกล้วยกับหน่อไม้เจ้าอยู่ปู๊น ขี้เกียจเดินละเจ้า หลังปู๊น <laughs> อันนี้จะเป๋นมะขามยักษ์เจ้า ก็ ฝักใหญ่ใหญ่เจ้า เต็มนี่ ดู ฝักใหญ่ขนาด บ่าตอนนี้ก็ น้องสาวก็บ่าซี้เจ้า เอาบ่าซี้ไปอันนี้ ตำใส่มะเตดเจ้า มาได้ละเจ้า มะละกอเจ้า นี่มะเตด ก็เดี๋ยวจะเอาไปตำเจ้า ไปกิ๋นตวยในเมืองนะเจ้า อยู่แต่ในเมืองบางทีมันก็เบื่อนะเจ้า มันก็อบอ้าว ถ้าฮู้สึกว่าเบื่อ ฮู้สึกว่าก๋ายว่าง่อมนี่ก็จะกลับบ้านเจ้า มาบ้านสวนเจ้า มาอยู่กับบ้านนอกบ้านนาอย่างกะเจ้า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ถ้าว่างก็ไปแอ่วผ่อสวนยางฮ่อง หรือบ่อั้นก็เยียะเจ้า ผ่อข้าวผ่อนาจะเยียะกะ นาตี้อยู่ฮิมสวนเนี่ยนะเจ้า นาตี้อยู่ฮิมบ้านสวนเนี่ย ก็เกี่ยวไปฮ่องแล้วเจ้า เป๋นบางส่วนเนี่ยเจ้า อันเนี้ยตี้อยู่ใก้สวนนี่เกี่ยวแล้วเจ้า แต่ตี้อยู่ปู๊นหันก่อ เยอะแยะเลย ปู๊น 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 บ่ได้เกี่ยวเตื้อนะเจ้า ประมาณเดือนธันวาเจ้า เดือนธันวา เดี๋ยวเปิ้นก็จะออกรวง เดี๋ยวก็จะได้เกี่ยวละ ก็จะได้กิ๋นข้าวใหม่แหมรอบนึ่งนะเจ้า แต่ว่าเดือนนี้ก็ได้กิ๋นข้าวใหม่แล้ว เป๋นข้าวเจ้าเจ้า กิ๋นเรียบร้อยละ แต่เดือนธันวานี่เฮาก็จะได้กิ๋นข้าวเหนียว เกี่ยวแหมรอบนึ่ง <laughs> ค่ำละ ก็ยังใดเดี๋ยวปี้ขอตั๋วกลับบ้านก่อนนะเจ้า เพราะว่ามันค่ำละ ก็เดี๋ยวเฮาก็ปะกั๋นใหม่เนาะ บ๊ายบายเจ้า